สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Puthanate Tabrak นะครับ รหัส 63109010263 นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโปรแกรมบันทึกค่าอุณหภูมินะครับ โดยเราจะต่อเข้ากับบอร์ด Arduino แล้วก็มีโมดูล Easy Shield นะครับ อย่างละอันนะครับ การทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็คือเราจะให้บอร์ด Arduino นะครับ อ่านค่าอุณหภูมิเข้ามานะครับ แล้วเราจะส่งให้มันแปลงให้เราให้เป็นองศาเซลเซียสนะครับ จากนั้นเราก็จะเลือกหน่วยนะครับ โดยการเราจะพิมพ์เข้าไปใน Serial Monitor โดยถ้าเป็นองศาเซลเซียสเราจะพิมพ์ C ถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์เราจะพิมพ์ F ถ้าเป็นเคลวินเราจะพิมพ์ K ครับ โค้ดนะครับก็จะเป็นเราจะเริ่มจากประกาศตัวแปร temp เท่ากับ temp a2 นะครับ แล้วก็ให้ temp นะครับเป็น input แล้วก็ serial begin 9600 float นะครับ เราจะ raw เท่ากับ analog read temp นะครับ ก็คือเราจะบันทึกค่าที่ได้จากเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ มาเก็บไว้ใน raw นะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็จะเป็นการแปลงนะครับ โดยเราจะเริ่มจากแปลงให้เป็นมิลลิโวลต์นะครับ ก็คือให้ raw นะครับไปหาร 1024 นะครับ แล้วก็ไปคูณ 5,000 นะครับ เราก็จะได้มิลลิโวลต์มาครับ จากนั้นเราก็จะไปแปลงเป็น temp ที่เป็นองศาเซลเซียสก็คือเอามิลลิโวลต์ไปหาร 10 จากนั้นเราจะแปลงเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ก็จะเป็น 9 ส่วน 5 นะครับ คูณกับ temp ที่เป็นองศาเซลเซียสบวก 32 แล้วก็ temp ที่เป็นเคลวินนะครับ ก็จะเป็น temp องศาเซลเซียสบวก 273.15 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเป็นโค้ดที่เอาไว้แยกแสดงผลหน่วยนะครับ ก็คือถ้า serial variable นะครับมากกว่า 0 ก็คือมีการป้อนค่าจาก serial monitor ไปนะครับ ก็จะกำหนดตัวแปรนะครับเป็น character unit เท่ากับ serial read นะครับ ก็คือค่าที่เราพิมพ์ไปใน serial monitor นะครับ จะเก็บมาอยู่ใน unit นะครับ แล้วก็ serial print นะครับ unit ก็คือ แสดงค่าที่เราใส่ลงไปใน serial monitor ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า unit นะครับ เป็นอักษร C นะครับ ก็ให้เราแสดง temperature is แล้วก็เป็นค่า temp ที่เป็นองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็หน่วย C นะครับ <coughs> นะครับ ถ้า unit นะครับ เท่ากับอักษร F นะครับ ก็จะแสดงบนหน้าจอมอนิเตอร์เป็น temperature is ก็ค่าองศาที่เป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ค่า temp ที่เป็นองศาฟาเรนไฮต์แล้วก็หน่วย F นะครับ ก็ถ้า unit นะครับ เป็น K ก็ให้ขึ้นที่ serial monitor นะครับ เป็น temperature is แล้วก็ค่าอุณหภูมิที่เป็นเคลวินนะครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ UART นะครับ ก็คือเราสามารถรับส่งข้อความ รับส่งข้อมูลนะครับ ทั้งส่งและรับได้นะครับ ก็เราก็จะไปดูผลนะแล้วก็จะให้เป็นแสดงผลที่เป็นองศาเซลเซียสนะครับ ก็พิมพ์ C ลงไป ค่าก็จะขึ้นมานะครับ ที่เป็นองศาเซลเซียส แล้วก็ถ้าอยากได้เป็นฟาเรนไฮต์ก็พิมพ์ F ครับ ถ้าอยากได้เป็น K ก็พิมพ์ K ครับ นี่ก็จะเป็นค่าที่ได้จากตัว temperature sensor ที่อยู่บนบอร์ด Arduino นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Puthanate Tabrak ครับ รหัส 63109010263 นะครับ งานที่จะมานำเสนอวันนี้นะครับ จะเป็นการต่อบอร์ด Arduino แบบ I2C นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ จะมีบอร์ด Arduino 2 บอร์ด แล้วก็มีตัวต้านทานขนาด 10K โอห์มนะครับ 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีจอ LCD 1 จอนะครับ แล้วก็ potentiometer 1 ตัว แล้วก็ Photo Resistor 1 ตัวนะครับ แล้วก็ Temperature Sensor 1 ตัวนะครับ โดยการทำงานของอุปกรณ์นี้นะครับ เราจะกดสวิตช์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 นะครับ เพื่อส่งค่าไปให้แสดงค่า temp ที่จอ LCD ของ Arduino อีกตัวหนึ่งนะครับ โดยนะครับ การต่อแบบ I2C นะครับ วงจรนะครับ เราจะต้องต่อขา SCL กับ ADL ระหว่าง SCL และ SDA กับสายกาวของบอร์ด Arduino ทั้งสองนะครับ ซึ่งก็จะมาต่อตรงนี้ โค้ดนะครับ เราก็จะต้อง include นะครับ wire.h นะครับ แล้วก็ include liquid crystal.h นะครับ i liquid crystal.h นี่คือจะเป็นของตัว หน้าจอ LCD นะครับ แล้วเราก็มาประกาศชื่อนะครับ หน้าจอ LED นะครับ โดยหน้าจอ LCD อันนี้นะครับ เราจะเชื่อมกับขา 12 ขา 11 ขา 5 4 3 2 นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร temp A2 นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร light A1 นะครับ ต่อมาเป็น setup นะครับ LCD begin นะครับ 16คูณ16 2 นะครับ ก็คือขนาดของหน้าจอ LCD นะครับ จะเป็น 16 ช่อง 2 แถวนะครับ แล้วก็ pin mode temp เป็น input pin mode light เป็น input แล้วก็ serial begin 9600 แล้วก็ wire begin เป็น0คูณ40 ก็คือเราจะกำหนด serial ของตัว Arduino ตัวนี้นะครับ เป็น 40 นะครับ แล้วก็จะเป็น wire dot on receive receive event นะครับ ตัวนะครับเราจะมาเริ่มจากตัว master ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็จะเป็น include wire.h แล้วก็ประกาศตัวแปร switch 1 เท่ากับ 2 switch 2 เท่ากับ 3 ประกาศตัวแปร val 1 เท่ากับ 0 val 2 เท่ากับ 0 setup แล้วก็เป็น switch 1 เป็น input switch 2 เป็น out เอ้ย switch 2 เป็น input นะครับ แล้วก็ wire begin นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าเป็นตัว master แล้วก็ serial begin 9600 ครับ loop นะครับ เราจะ รับค่าจากสวิตช์1นะครับ ให้มาเก็บใน val 1นะครับ ถ้า val 1นะครับเป็น high while begin transmission นะครับ สัญญาณนะครับจะถูกส่งไปที่ตัว serial 40 นะครับ 0 0x 40 นะครับ เป็นรหัสเป็นตัวเลข0เป็นตัวอักษร0นะครับ แล้วก็ end transmission ก็คือจบคำสั่งนะครับ หรือถ้า val 1นะครับ ไม่เป็น high นะครับ เราก็จะส่งสัญญาณไปที่ address 40 เป็นอักษร 1 นะครับ แล้วก็จบการส่งนะครับ ต่อมานะครับสวิตช์2เราจะรับค่าจากสวิตช์2นะครับ ไปเก็บที่ val 2และถ้าเกิด val 2นะครับ เท่ากับ high นะครับ เราก็จะส่งสัญญาณไปที่ address 40 เป็นตัวอักษร 2 แล้วก็จบการส่งนะครับ หรือถ้า val 2นะครับ ไม่เท่ากับ high นะครับ เราก็จะส่งสัญญาณไปที่ address 40 เป็นตัวอักษร 3 แล้วก็จบการส่งนะครับ ของ master จะมีแค่นี้นะครับ เราไปดูของ slave นะครับ ของ slave นะครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ เราเซต while begin นะครับ เป็น 0 x 40 นะครับ ก็คือเป็นตัว serial 40 นะครับ ก็เราก็จะมาที่ตัว event นะครับ โดยเราจะประกาศตัวแปร int raw นะครับ เท่ากับ analog read temp ก็คือเราจะเก็บค่าที่ได้จาก temperature sensor นะครับ มาอยู่ใน raw นะครับ แล้วเราก็จะประกาศตัวแปร float voltage นะครับ เท่ากับ raw คูณ 5 นะครับ ก็คือในขั้นนี้นะครับ เราจะแปลงสัญญาณที่ได้มาจากตัว temp sensor นะครับ มาเป็นค่าที่เป็นเซลเซียสนะครับ ก็คือเราก็ประกาศตัวแปรโวลต์นะครับ โดยโวลต์นะครับจะเท่ากับตัว raw นะครับคูณ 5 แล้วก็หารด้วย 1024 นะครับ จากนั้นเราก็เอาโวลต์นะครับไปลบ 0.5 แล้วก็คูณ 100 นะครับ เราก็จะได้ temp ที่เป็นองศาเซลเซียสออกมานะครับ ต่อไปครับเราจะประกาศตัวแปรเป็น raw 1นะครับ เท่ากับ analog read light นะครับ ก็คือเราจะเก็บค่าที่ได้จากเซ็นเซอร์แสงนะครับ มาใส่ที่ raw 1นะครับ จากนั้นเราก็ประกาศตัวแปร vout นะครับ เท่ากับ raw 1คูณ5หารด้วย 1023 นะครับ จากนั้นเราก็ประกาศตัวแปร rldr นะครับ เท่ากับ 10,000 นะครับ คูณ 5 ลบ vout ส่วน vout นะครับ จากนั้นนะครับ เราประกาศตัวแปร lux เท่ากับ 500 ส่วน rldr หาร 1,000 นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็คือเราก็จะแปลงค่าที่ได้จากเซนเซอร์แสงนะครับ ให้ออกมาเป็นค่าลักนะครับ จากนั้นเราก็จะประกาศตัวแปร character ที่ character c receive data นะครับ เท่ากับ y read นะครับ ซึ่งก็คือเป็นค่าที่ได้รับมาจากตัว master นะครับ ให้มาเก็บใน c receive data นะครับ ซึ่งถ้า c receive data นะครับ เป็นอักษร0นะครับ ก็จะสั่งให้ <coughs> จอ LCD นะครับ ขึ้นตำแหน่งที่ 0 แถวที่ 1 นะครับ ขึ้นเป็น temp is นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ 8 นะครับ แถวที่ 0 นะครับ ขึ้นค่าของ temp ที่เราคำนวณมานะครับ แล้วก็ถ้า receive data นะครับ เป็นตัวอักษร 1 นะครับ เราก็จะให้จอ LCD นะครับ แสดงเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อเคลียร์บรรทัดนะครับ จากนั้นถ้า receive data นะครับ เท่ากับ 2 นะครับ เราก็จะให้แสดงที่ตำแหน่งที่ 0 นะครับ แถวที่ 1 นะครับ ให้แสดงเป็นข้อความว่า light is นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ 9 นะครับ แถวที่ 1 ให้แสดงเป็นค่าลักที่เราคำนวณมานะครับตรงนี้นะครับถ้า receive data นะครับ เป็นตัวอักษร 3 เราจะให้แสดงเป็นตำแหน่งที่ 0 แถวที่ 1 นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อเคลียร์บรรทัดนะครับ เราก็ไปดูผลกันเลยนะครับ เราจะเปิดสวิตช์ตัวที่ 1 นะครับ ค่า temp จะขึ้นนะครับ เราสามารถ ปรับได้ ต่อมาครับ เราจะปิดสวิตช์ตัวที่ 1 จะหายไปนะครับ ต่อมาเราจะเปิดสวิตช์ตัวที่ 2 ก็จะเป็นค่าลักขึ้นมานะครับ ค่าแสงขึ้นมา จากนั้นเราจะปิดตัวที่ 2 บรรทัดเคลียร์หมดนะครับ จากนั้นเราจะเปิดทั้ง2ตัวพร้อมกัน ก็จะขึ้นเป็นคนละบรรทัดกันนะครับ